หนุ่มชะอำจับได้ใบดำวิ่งแก้บนกลับบ้าน สิบหก กิโลเมตรค่ะ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดชะอำคีรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พันโทรัชตะมัญชุสุนทรกุล ผู้บังคับกองพันพัฒนาที่หนึ่ง เป็นประธานคณะกรรมการตรวจเลือกหน่วยคัดเลือกอำเภอชะอำ พร้อมด้วยร้อยเอกธนรัตน์ทัชแก้วกรพิน สัสดีอำเภอชะอำ นำเจ้าหน้าที่ทหารกองพันพัฒนาที่หนึ่งออกหน่วยคัดเลือกทหารกองเกิน ในเขตพื้นที่ แปด ตำบลของอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งปีนี้บรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินเต็มไปด้วยความลุ้นระทึก สนุกเรียกเสียงฮาแบบครบสูตร โดยปีนี้มีชายไทยต้องเข้ารับคัดเลือกทหารกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งต้องการทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศร่วม เจ็ดสิบสาม คน สมัครแล้ว สี่สิบเอ็ด คน จึงยังขาดอีก ยี่สิบสอง คน จึงทำการจับใบดำใบแดงลุ้นกัน โดยขณะจับใบดำใบแดงมีเสียงเชียร์เสียงเฮดังทั่ววัด บางคนดีใจสุดขีด บางคนออกลีลา บางคนกุมขมับ จนมาถึงใบแดงใบสุดท้ายที่ยังเหลือชายไทย ต้องจับใบดำใบแดงอีกกว่า สิบ คน คนสุดท้ายได้ใบแดงไปทำให้ที่เหลือดีใจจนร้องเสียงเฮลั่นวัด ต่อมาหลังจากเสร็จจากการคัดเลือกทหาร นายณัฐพลพรามณีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายพงษ์พักกุญแจนาคอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมด้วยเพื่อนๆในหมู่บ้านเดียวกันรวม ห้า คน ได้วิ่งออกจากหน่วยคัดเลือกทหารภายในวัดชะอำ ไปตามถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานครอำเภอชะอำ เพื่อกลับหมู่บ้านร่องระกำ หมู่บ้านหนองเผาถ่าน เพื่อแก้บนหลังบนบานพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไว้ รวมระยะทางกว่า สิบห้า กิโล ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านหนองสาราร่วม หก คนได้เดินแก้บนกลับบ้านที่หมู่บ้านหนองสารา ไปตามถนนคลองเทียน มุ่งหน้าถนนคันกั้นน้ำเค็มบางเกตบางเก่า มุ่งหน้ากลับบ้านที่หมู่บ้านหนองสารารวมระยะทางประมาณ สิบหก กิโล เพื่อแก้บนหลังจับได้ใบดำ นายณัฐพลพามณีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกล่าวว่า เมื่อเช้าวันนี้จะต้องออกมาจับทหาร โดยก่อนออกจากบ้านได้บนพระรอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไว้ ว่าหากจับได้ใบดำจะวิ่งแก้บนกลับบ้าน ก่อนเดินออกมาจับทหารที่วัดชะอำ ผลออกมาจับได้ใบดำจากนั้นมาเจอเพื่อนๆในหมู่บ้านเดียวกันและหมู่บ้านใกล้เคียง ที่จับได้ใบดำเหมือนกับตนและบนไว้ว่าจะวิ่งกลับบ้าน จึงชักชวนกันมาร่วมวิ่งกลับบ้านไปพร้อมๆกัน